การฟังธรรมคือการดูแลใจ ในชีวิตประจำวันเรามักจะเจอกับเรื่องราวมากมายทั้งดีและร้าย สารพัดความคิดความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเราเป็นเหมือนทะเลคลื่นลมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ความวุ่นวายทั้งภายนอกและภายในจึงเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การฟังธรรม คือหนึ่งในหนทางที่จะช่วยเราดูแลใจได้อย่างแท้จริง การฟังธรรมไม่ใช่เพียงแค่การได้ยินคำพูดหรือเสียงธรรมะเท่านั้น แต่คือการเปิดใจรับสิ่งที่พระอาจารย์หรือคำสอนนั้นๆต้องการถ่ายทอด ผ่านทางคำพูดภาษาที่เข้าใจง่าย หรือภาษาที่ลึกซึ้งเพื่อสะกิดใจเราให้เกิดความสงบ เกิดปัญญาและเกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ เมื่อเราฟังธรรมอย่างตั้งใจใจจะได้หยุดจากความวุ่นวายได้พัก ได้ปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านบางครั้งธรรมะก็เปรียบเสมือนยาที่ชโลมใจ ให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจความจริงของชีวิต เข้าใจทุกข์เข้าใจตัวเอง และเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างมีสติ การฟังธรรมคือการเรียนรู้ที่จะฟังใจของเราเองฟังความคิด ฟังความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในไม่ตัดสินไม่ขัดขืน แต่เป็นการรับรู้และยอมรับว่า นี่แหละคือใจของเราเป็นตัวตนที่แท้จริงที่มีความเปราะบาง มีความสุขมีความทุกข์และมีความสงบในเวลาเดียวกัน การฟังธรรมยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่สำคัญ เมื่อใจได้รับธรรมะอย่างสม่ำเสมอก็จะไม่หวั่นไหวง่ายต่อความทุกข์ ความผิดหวังหรืออารมณ์ที่ไม่ดีเพราะเรามีพื้นฐานความเข้าใจว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติของมันทุกสุขเป็นเรื่องชั่วคราว เราสามารถปล่อยวางและไม่ยึดติดได้ นอกจากนี้การฟังธรรมยังเป็นการสะสมพลังใจเหมือนการเติมน้ำให้ต้นไม้ ไม่ให้ใจแห้งเหี่ยวหรือเหนื่อยล้าจากความวุ่นวายของโลกภายนอก ใจที่ได้รับธรรมจะรู้จักการสงบการปล่อยวาง และมีความสุขในความเรียบง่าย การฟังธรรมคือการดูแลใจด้วยความรักและความเมตตา การฟังธรรมจึงไม่ใช่แค่กิจกรรมทางศาสนาแต่คือวิถีชีวิตที่ช่วยให้ใจของเราเติบโต มีความสุขและเป็นอิสระจากความทุกข์อย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ ใจของเรามักถูกพาไปในหลากหลายทิศทางทั้งความคิดกังวลความเครียด ความโกรธหรือแม้กระทั่งความเศร้าใจที่เกิดขึ้นจากสิ่งรอบตัว การฟังธรรมจึงเป็นเสมือนโอเอซิสแห่งความสงบที่ทำให้ใจของเราได้หยุดพัก ได้ชาร์จพลังและที่สำคัญคือได้เรียนรู้วิธีการดูแลใจด้วยตัวเอง หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการฟังธรรมเป็นเพียงการนั่งฟังพระเทศน์ ฟังคำสอนที่ถูกถ่ายทอดผ่านบทสวดมนต์หรือคำพูดที่ไพเราะ แต่แท้จริงแล้วการฟังธรรมเป็นมากกว่านั้น เพราะเมื่อเราฟังด้วยใจที่เปิดกว้างและพร้อมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การรับข้อมูลหรือเสียงที่ผ่านเข้ามาในหูเท่านั้น แต่คือการเชื่อมต่อกับธรรมะซึ่งเป็นแก่นแท้ของชีวิต เป็นคำสอนที่ช่วยชี้แนะให้เราเห็นความจริงของใจเราเองและของโลกใบนี้ การฟังธรรมเป็นเหมือนการเช็คอินกับใจเราเอง ในแต่ละวันเราอาจเผชิญกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หากไม่ได้หยุดฟังเราอาจจะหลงทางในความว้าวุ่นนั้น แต่เมื่อเราเริ่มฝึกฟังธรรม ใจจะค่อยๆได้รับการดูแลเหมือนเด็กน้อย ที่ได้รับการโอบกอดอย่างอ่อนโยน ใจได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันไม่วิ่งตามอดีตที่ล่วงไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง การฟังธรรมช่วยให้เรามีสติรู้ตัวในขณะที่กำลังฟังเอง เห็นความเคลื่อนไหวของใจที่เกิดขึ้นในขณะนั้น อีกทั้งการฟังธรรมยังช่วยให้เราเข้าใจความจริงของใจ ว่าทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์ความโกรธความกลัวหรือความอิ่มใจ ล้วนเป็นสิ่งชั่วคราวที่ผ่านเข้ามาและผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า ไม่มีอะไรคงที่ถาวรเมื่อใจได้เข้าใจเช่นนี้เราจะเริ่มลดการยึดติดในอารมณ์เหล่านั้น และเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ทำให้ใจเราเศร้าหรือหนักใจลงได้ ในแง่หนึ่งการฟังธรรมก็เปรียบเสมือนการฝึกใจให้เป็นผู้ดูผู้สังเกต ที่ไม่ถูกลากไปตามอารมณ์ หรือความคิดต่างๆมากเกินไป เราจะเรียนรู้ว่าการมีสติคือการดูแลใจอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อใจถูกดูแลด้วยความใส่ใจและปัญญาแล้ว จะนำไปสู่ความสงบที่แท้จริง และในที่สุดจะเกิดความสุขที่ไม่หวือหวาแต่มั่นคงยั่งยืน นอกจากนี้การฟังธรรมยังเป็นการเติม พลังใจที่ดีงามให้กับตัวเอง เพราะธรรมะคือแสงสว่างที่นำทางในยามที่ใจเรามืดมน การได้ฟังธรรมเป็นประจำเสมือนการเติมน้ำให้กับต้นไม้ในฤดูแล้ง ถ้าไม่มีธรรมะใจเราจะเหี่ยวเฉา และเหนื่อยล้าแต่เมื่อได้รับธรรมะเข้าไปเป็นประจำ ใจจะเติบโตแข็งแรง พร้อมรับมือกับความทุกข์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ดียิ่งขึ้น การฟังธรรมจึงไม่ใช่เพียงแค่การรับฟังคำพูดแต่คือการเปิดโอกาสให้ใจได้สัมผัส กับความจริงและความสงบที่แท้จริง เป็นการปลูกฝังเมล็ดแห่งปัญญาและเมตตาในใจ ให้เราได้กลายเป็นคนที่เข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่น และเข้าใจโลกใบนี้ได้มากขึ้น การฟังธรรมคือการดูแลใจด้วยความรักและเมตตา เพราะใจของเราเป็นสิ่งที่ต้องการการดูแลเช่นเดียวกับร่างกาย เมื่อใจได้รับการดูแลด้วยธรรมะอย่างสม่ำเสมอใจก็จะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกเรื่องราวของชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เมื่อเราฟังธรรมอย่างลึกซึ้งใจจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่วิ่งหนีความจริงที่เกิดขึ้นภายใน ไม่พยายามปิดกั้นหรือปฏิเสธอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโกรธหรือความเศร้าแต่มองสิ่งเหล่านั้นด้วยความสงบและใจที่เป็นกลาง การฟังธรรมจึงเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนความจริงของใจให้เราเห็นอย่างชัดเจน กระบวนการนี้ช่วยให้ใจเราคลายความหนักหน่วงลงทีละน้อย เพราะเมื่อเรารับรู้และยอมรับความรู้สึกอย่างเปิดใจเราจะค่อยๆปล่อยวางสิ่งที่เคยยึดติดไว้ ทำให้เกิดความรู้สึกเบาและเป็นอิสระจากพันธนาการทางใจที่ไม่จำเป็น การฟังธรรมจึงไม่ได้เป็นเพียงการรับฟังเสียงธรรมะเพียงอย่างเดียว แต่คือการฟังด้วยใจที่ตื่นรู้ที่เปิดกว้างรับความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการฟังธรรมคือการฝึกสติให้เข้มแข็งขึ้น ทุกครั้งที่เราได้ฟังธรรมะใจของเราจะได้รับการกระตุ้นให้ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน หลีกเลี่ยงความฟุ้งซ่านและความคิดที่วงเวียนไม่หยุดนิ่ง การฟังธรรมช่วยให้เรารู้ตัวว่าขณะนี้ใจเรากำลังคิดอะไรรู้สึกอย่างไร เพื่อให้เราไม่ถูกอารมณ์หรือความคิดลบๆนำทางไปโดยไม่รู้ตัว ด้วยเหตุนี้การฟังธรรมจึงเป็นการปลูกฝังนิสัยที่ดีในการดูแลใจ เพื่อให้ใจมีความสงบและสุขภาพจิตที่ดีในระยะยาวยิ่งฟังธรรมมากเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเหมือนต้นไม้ที่ได้รับการรดน้ำและใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถยืนหยัดได้แม้ในวันที่ลมพายุพัดมา การฟังธรรมไม่ใช่แค่เรื่องของการรับรู้แต่ยังเป็นการฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเช่น การนำธรรมะที่ได้ฟังมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเมื่อเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ เราจะมีมุมมองที่ชัดเจนและเข้าใจได้ลึกซึ้งขึ้น สามารถรับมือกับความทุกข์ได้อย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปตามความรู้สึกชั่วคราว ในบางครั้งการฟังธรรมก็เหมือนการมีเพื่อนแท้คอยปลอบโยน และให้กำลังใจเราในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ ใจที่ได้รับการดูแลและเติมเต็มด้วยธรรมะจึงพร้อมที่จะรักตัวเองและผู้อื่นด้วยความเมตตา ไม่ตัดสินไม่เบียดเบียนกัน และมีความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ที่เปราะบางทุกประการ การฟังธรรมคือการเดินทางกลับสู่ใจที่แท้จริงที่มีความสงบสุข และความรักในทุกลมหายใจเป็นการดูแลใจ ที่ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้เครื่องมือวิเศษใดๆ แค่ใจเราพร้อมเปิดรับธรรมะก็เท่ากับเราได้ดูแลใจให้เติบโตและสงบสุขอย่างแท้จริงในทุกขณะของชีวิต การฟังธรรมไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมที่เกิดขึ้น แค่ในเวลาที่เรานั่งฟังพระธรรมเทศนา หรือฟังเสียงธรรมผ่านสื่อต่างๆ เท่านั้นแต่เป็นการเชื่อมโยงกับใจของเราตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราฟังธรรมเราได้เปิดโอกาสให้ใจได้หยุดพักจากความวุ่นวาย ได้รับการชำระล้างจากสิ่งที่หนักหน่วงในใจ และค่อยๆได้รับการเยียวยาอย่างอ่อนโยน ใจคนเราเปรียบเสมือนดวงแก้วใสที่บางครั้งถูกความเครียดความกังวล หรือความเศร้ามาทำให้ขุ่นมัวการฟังธรรมเปรียบเสมือนการล้างคราบสกปรกเหล่านั้นออกไป เพื่อให้ดวงแก้วในใจได้กลับมาใสสะอาดดังเดิมเมื่อใจสะอาดใส เราก็จะเห็นความจริงในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เห็นทางออกของทุกข์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ความสุขชั่วคราวที่เกิดจากการหนีหรือปิดบังความรู้สึก การดูแลใจด้วยการฟังธรรมจึงเปรียบเสมือนการให้เวลาตัวเองได้ อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อใจเรามีพื้นที่ให้ได้อยู่ในความสงบ มีโอกาสได้ฟังเสียงภายในที่แท้จริง เราจะค่อยๆเข้าใจว่าความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องสู้ แต่เป็นครูที่คอยสอนเราให้เติบโตขึ้นด้วยปัญญา การฟังธรรมยังช่วยให้เราเข้าใจว่าใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกลมหายใจที่ผ่านไปใจก็มีความเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง หากเราฟังด้วยความตั้งใจเราจะรู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดไม่จมอยู่กับความทุกข์ในอดีต และไม่กังวลเกินไปกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ด้วยเหตุนี้การฟังธรรมจึงเป็นเสมือนการปลูกต้นไม้แห่งความสงบในใจ ที่ต้องได้รับการรดน้ำด้วยคำสอนที่ดีมีเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา และได้รับแสงแดดแห่งปัญญาอย่างสม่ำเสมอยิ่งฟังยิ่งฝึกฝน ใจของเราก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาความสงบแก่ตัวเองและผู้อื่นได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว การมีธรรมะเป็นเครื่องมือดูแลใจ เป็นเหมือนแผนที่นำทางที่มั่นคง จะช่วยให้เราไม่หลงทางในความวุ่นวายของโลกภายนอก และยังช่วยให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน การฟังธรรมคือการให้โอกาสใจได้พูดคุยกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่ในแบบของความหลงตัวเองแต่เป็นความรักที่เกิดจากความเข้าใจ ความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจตัวเองในทุกสภาวะ ทุกครั้งที่เราฟังธรรมนั่นคือการดูแลใจอย่างลึกซึ้งและมีคุณค่า เป็นการเติมเต็มความสุขแท้จริงที่ไม่ขึ้นกับสิ่งภายนอกแต่เกิดจากความสงบที่ลึกลงไปในใจของเราเอง เมื่อใจเราได้รับการดูแลด้วยการฟังธรรมอย่างสม่ำเสมอ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจในชีวิตเราเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่ความสงบที่ถูกสร้างขึ้นชั่วคราวด้วยการหนีปัญหา แต่เป็นความสงบที่เกิดจากความเข้าใจและความยอมรับในตัวเองและสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ความรู้สึกนี้เปรียบเสมือนการเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่เราเดินทางไปไกลแสนไกลและเหน็ดเหนื่อย บ้านที่ว่าไม่ได้หมายถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแต่คือใจของเราเอง ที่เมื่อได้รับการดูแลและรักด้วยธรรมใจก็จะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกภายนอกด้วยความมั่นใจและความรักที่แท้จริง ในทุกวินาทีที่เราฟังธรรมเราได้ให้เวลาตัวเองในการสะท้อนใจ ฟังเสียงภายในที่แท้จริง และได้เรียนรู้ว่าแม้ในวันที่ใจอ่อนแอที่สุด เราก็ยังสามารถกลับมาหาความสงบได้การฟังธรรมจึงเป็นเหมือนการกอดใจด้วยความเมตตาและความรัก เมื่อใจได้รับการดูแลเช่นนี้เราจะไม่ต้องกลัวความทุกข์หรือความเจ็บปวดอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นครูที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้น และที่สำคัญคือเรามีธรรมะเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะช่วยชี้ทางสว่างในยามที่เราหลงทาง การฟังธรรมจึงเป็นการสร้างฐานจิตที่มั่นคงเป็นการสอนใจให้รู้จักพอใจในสิ่งที่มี รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและมีความสุขอย่างแท้จริงในปัจจุบันขณะ การฟังธรรมคือการดูแลใจอย่างลึกซึ้งและยั่งยืน เป็นการให้ของขวัญที่มีค่าที่สุดแก่ตัวเองที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดใจ ก็ยังมีธรรมะเป็นแสงสว่างนำทาง เมื่อใจได้รับการดูแลด้วยการฟังธรรมอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกการกระทำและทุกความคิดในชีวิตประจำวัน เราไม่รีบร้อนหรือวุ่นวายไปกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมแต่กลับมีความมั่นคงและมั่นใจว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใจเรายังมีที่พักมีที่สงบที่ปลอดภัยเสมอ การฟังธรรมทำให้เรารู้จักคำว่า ปล่อยวาง อย่างแท้จริง ไม่ใช่การทิ้งสิ่งต่างๆ อย่างไร้ความรับผิดชอบ แต่คือการปล่อยวางความยึดติด ความคาดหวังและความวิตกกังวลที่เคยครอบงำใจเรามาตลอด เมื่อใจปล่อยวางได้ ความทุกข์ก็จะลดน้อยลงเหลือเพียงความสงบที่ลึกซึ้งและความสุขที่แท้จริง นอกจากนี้การฟังธรรมยังช่วยให้เรามีความเมตตาต่อตนเองมากขึ้น เมื่อเข้าใจธรรมชาติของใจและชีวิต เราจะหยุดตำหนิตัวเองหรือเปรียบเทียบกับผู้อื่น เราจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อไปด้วยใจที่อ่อนโยนและมั่นคง ในความเป็นจริงการดูแลใจด้วยธรรมะไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัวมันเริ่มต้นง่ายๆ จากการตั้งใจฟังธรรมะอย่างมีสติใจที่ตั้งมั่น และเปิดกว้างยอมรับสิ่งที่ได้ฟังอย่างจริงใจ และนำไปใช้ในชีวิต เมื่อเราทำเช่นนี้ใจเราจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปสู่ความสงบ และความสุขที่ยั่งยืน เป็นการดูแลใจอย่างลึกซึ้งและต่อเนื่อง ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ใจเราก็ยังคงแข็งแรงและเบิกบานอยู่เสมอ ดังนั้นการฟังธรรมจึงไม่ใช่แค่การรับฟังคำพูดหรือเสียง แต่เป็นการดูแลใจที่แท้จริงเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและลึกซึ้งกับใจของเราเอง ที่จะช่วยให้เราเดินทางผ่านทุกความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้อย่างสงบเย็นและมีสติ การฟังธรรมยังเป็นการสร้างบ้านให้กับใจเราบ้านที่ปลอดภัยและมั่นคง ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ใจที่ได้รับการดูแลด้วยธรรมะจะเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นสำหรับเราในทุกขณะ เมื่อใจได้รับการปลูกฝังด้วยคำสอนแห่งธรรมะ เราจะเริ่มเห็นชีวิตในมุมมองใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเมตตาความเข้าใจ และความเคารพต่อตัวเองและผู้อื่นความฟุ้งซ่านความโกรธหรือความหงุดหงิด จะค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอดทนและการให้อภัย ในบางครั้งธรรมะที่เราได้ฟังอาจเป็นเหมือนแสงเล็กๆที่ส่องผ่านความมืดในใจ ช่วยให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยวไม่ว่าปัญหาหรือความทุกข์จะใหญ่เพียงใด ใจที่ได้รับการดูแลด้วยธรรมะจะรู้จักวิธีรักษาตัวเองรู้จักพักผ่อนและปล่อยวางได้ในเวลาที่เหมาะสม นี่คือความมหัศจรรย์ของการฟังธรรม เพราะไม่ใช่เพียงแต่ทำให้ใจสงบชั่วคราวเท่านั้น แต่ยังช่วยเปลี่ยนแปลงใจให้เป็นใจที่พร้อมจะรัก ใจที่พร้อมจะเข้าใจ ใจที่พร้อมจะให้และรับอย่างไม่หวังผลตอบแทน การฟังธรรมยังสอนให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนของชีวิตด้วยความสงบ ไม่ดิ้นรนต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่กลับเรียนรู้ที่จะปรับตัว ยอมรับและดำเนินชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ด้วยเหตุนี้การฟังธรรมจึงเป็นมากกว่าการฟังเสียงธรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเชื่อมโยงใจเราเข้ากับพลังแห่งความเมตตาปัญญา และความสงบที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขอย่างแท้จริง